ต้องขอบคุณสภาที่สามนะครับที่จัด เสวนาแถลงข่าวนี้ขึ้นมา สภาวะปัญหาของภาวะการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดเนี่ยสร้างผลกระทบในวงกว้างมากนะครับ ก็เป็นห่วงว่าสถานการณ์จะแย่ลงเรื่อยๆ แนวโน้มเศรษฐกิจไทย จะทรุดหนักนะครับเป็นห่วงมากเลย ไอ เอ็ม เอฟ กองทุนการเงินระหว่างประเทศเนี่ยได้คาดการณ์ว่าปีนี้เราจะ มีเศรษฐกิจถดถอยติดลบถึง หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับซึ่งต่ำกว่าที่แบงก์ชาติคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้นะแบงก์ชาติบอกว่า ห้าจุดสาม นะฮะตอนนี้ ไอ เอ็ม เอฟ บอก หกจุดเจ็ด ซึ่งผมก็เกรงว่าอาจจะหนักกว่านั้นด้วยซ้ำนะครับแล้ว องค์การภาคร่วมภาคเอกชนนะฮะกกลเนี่ยก็มาบอกว่า จะมีคนตกงานถึงสิบล้านคน ซึ่งผมเป็นเรื่องที่น่ากังวลมากนะครับทุกวันนี้เศรษฐกิจที่ก่อนหน้านี้ที่แย่อยู่แล้วเนี่ยก็มีคนฆ่าตัวตายกันตลอดนะครับตอนนี้ถ้าเห็นดูตามข่าวก็คนฆ่าตัวตายมากขึ้นเรื่อยๆนะผมเองกังวลว่าถ้าภาวะเศรษฐกิจกดดันอย่างนี้ก็จะมีคนฆ่าตัวตายกันมากขึ้นแล้วก็จะมีอาชญากรรมมากขึ้นนะครับเศรษฐกิจเองในในต่างประเทศจีนเองที่เคยเติบ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตอนนี้ก็บอกว่าไตรมาสแรกเนี่ยติดลบ หกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะผมว่าไทยเนี่ยถ้าไตรมาสแรกออกมาอาจจะต่ำถึงต่ำมากผมผมคิดอย่างนั้นแล้วไตรมาสสองก็อาจจะแย่เหมือนกันนะครับห่วงว่า จะเป็นปัญหาต่อไป อย่างนี้ครับก็ต้องบอกตรงๆเลยว่า ในความคิดผมนะครับผมไม่เชื่อว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะสามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจที่จะแย่ลงต่อไปได้อันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับห่วงมากๆเพราะว่าในภาวะเศรษฐกิจที่ดีเนี่ยเศรษฐกิจโลกที่ดีเนี่ยคุณยังทำกันแย่เลยนะฮะแล้วภาวะเศรษฐกิจที่แย่เนี่ยคุณจะแก้ไขยังไงผมว่านี่คือสิ่งที่ที่เป็นห่วงนะครับวิธีคิดปัญหาต่างๆนะฮะที่จะเกิดขึ้นก็จะเป็นปัญหา เอาง่ายๆนะครับขนาดต้องเรียกยี่สิบเศรษฐีมานั่งคุยเนี่ยแสดงว่าอะไรคุณคุณหมดหนทางแล้วนะฮะใช่ไหมฮะมันแสดงถึงว่าเอ๊ะทำไมต้องเรียกเศรษฐีมานั่งคุยมันมันอาจจะผิดวิธีการแล้วก็อันหนึ่งก็คือว่าจะเรียกมาเรียกไถเงินหรือเปล่าซึ่งคนหนึ่งก็สงสัยกันอยู่นะครับและการที่เรียก เศรษฐีมาเนี่ยจะมีการเอื้อประโยชน์กันหรือเปล่าต้องขออนุญาตย้อนกลับไปในอดีตปีห้าเก้าเนี่ยก็มีการเรียกเศรษฐีฮะจำได้ไหมฮะที่ในในสภาในทำเนียบเนี่ยโอ้โหมีเศรษฐี สามสิบสี่สิบ คนมานั่งแล้วเสร็จแล้วก็ออกเรื่องพลังประชารัฐ <laughs> ของประชารัฐออกมาใช่ไหมฮะโครงการประชารัฐสุดท้ายที่เดินมา โครงการประชารัฐเนี่ยคนจนกับจนขึ้นลงใช่ไหมฮะคนรวยนี่ก็รวยขึ้นติดอันดับโลกกันเป็นแผงนะฮะฮะ ความกังวลของผมคือว่าเอ๊ะถ้ารัฐต้องออกนโยบายอะไรมาที่จะต้องสวนกับผลประโยชน์ของคนกลุ่มนี้แล้วรัฐจะทำได้ไหมใช่ไหมฮะซึ่งคุณไปเรียกเขามาแนะนำเนี่ยแล้วคุณจะกล้าทำนโยบายที่ตรงข้ามใช่ไหมอย่างพูดว่าลดค่าไฟอาจจะมีอาจจะมีมหาเศรษฐีไฟฟ้าอยู่อ่ะผมก็กระทบเขาคุณจะกล้าทำไหมใช่ไหมยกตัวอย่างนะครับหรือว่าเอ่อเรื่อง เรื่องธุรกิจต่างๆหรือว่า สินค้าต่างๆที่จะต้องลดราคาลงเนี่ย จะจะสามารถที่จะดำเนินการได้ไหมซึ่งก็เป็นจะเป็นความเป็น conflict of interest ระหว่างรัฐบาลกับ เศรษฐีเหล่านี้นะครับผมเองอยากอยากจะฝากไว้ก็เป็นห่วงนะครับ เพราะว่าคราวที่แล้วที่เรียกแล้วก็ยัง กลายเป็นว่าช่วยคนรวยรวยขึ้นคนจนยิ่งจนลง แล้วตอนนี้เรียกอีกก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นผลอย่างเดียวกันหรือเปล่านะครับ แม้กระทั่งเอาง่ายๆนะครับแม้กระทั่งเรื่องแจกเงิน ห้าพัน เนี่ยทุกวันก็ยังยังเป็นปัญหาอยู่เลยเหมือนที่นายดุลบอกนะครับ ยังเละเทะอยู่เลยนะฮะแรกๆก็บอกว่าใช้ เอ ไอ นะฮะปัญญาประดิษฐ์เนี่ยในการคัดกรอง แต่คนทำเว็บเนี่ยบอกว่าไม่ได้ใช้ เอ ไอ ใช้คัดกรองเออนี่มันมั่วเละนะผมว่ามันมันสถานการณ์มันแบบมันมั่วเกินไปหน่อยนะฮะแล้วก็ และและคนก็มาคนที่ควรจะได้ก็ไม่ได้ได้ใช่ไหมฮะคนก็ไปไปกระทรวงการคลังใช่ไหมไปไปประท้วงกันเยอะแยะใช่ไหมฮะก็เห็นภาพก็น่าเสียใจนะครับ เห็นคนร้องไห้เห็นคนลำบาก โอ้ในเว็บของไทยรัฐเนี่ยคนดูสิบกว่าล้านคนนะคุณป้าที่ร้องไห้นะฮะแล้ว โฆษกกระทรวงการคลังออกมาบอกว่าอันนี้คือจัดฉากอันนี้คือไม่ได้ลำบากจริงเฮ้ยคุณอยู่โลกไหน <laughs> คนเขาลำบากกันขนาดนี้ทั้งประเทศเขาลำบากแล้วคุณหาว่าคนที่ไปคนคนเขาว่างมากใช่ไหมที่จะไปกระทรวงการคลังเพื่อไปประท้วงแล้วไปทำอะไรเขาร้องไห้เขาอะไรคุณไม่เห็นสภาวะที่เขาเป็นจริงหรือผมว่ารัฐบาล โต้อะไรที่มันผิดปกติไปนะผมเองในความคิดผมนะก็อยากจะให้ให้คิดให้ดีหน่อยแล้วพลเอกประยุทธ์ก็มาบอกว่า ห้าพัน จ่ายได้แค่เดือนเดียวใช่ไหมฮะซึ่งผมเฮ้ยคนก็ด่ากันแหลกอ่ะคราวนี้ก็ให้รัฐมนตรีคลังแล้วก็โฆษกมาบอกว่าไม่ใช่ให้สามเดือน ซึ่งผมเองก็รู้สึกมันมันจะยิ่งเละไปใหญ่นะฮะและซึ่งจะจำกันได้มันจะมีอีกสองแสนล้านนะตอนแรกตอนแรกประกาศว่าจะกู้สองแสนล้านใช่ไหมฮะอ้าวแล้วมามาประกาศว่าล้านล้านไอ้สองแสนล้านตรงยังกู้อยู่ไหมหรือไม่กู้แล้วมีมีใครบอกไหมฮะว่ายกเลิกแล้วไอ้สองแสนล้านเพราะตอนแรกคุณสมคิดออกมาประกาศว่าจะกู้สองแสนล้านเพื่อมาชดเชย ห้าพัน นี้ใช่ไหมฮะอ้าวแล้วบอกไม่มีเงินเอาตกลงแล้วมาบอกออกล้านล้านไอ้สองแสนล้านยังมีอยู่ไหมถ้าไม่มีก็ต้องประกาศว่าไม่มีไม่ใช่คุณแบบคุณคิดอย่างเงี้ยคุณคิดสเปซสปาหมดเลยคุณเหมือนกับคุณลนอ่ะใช่ไหมฮะพอมีปัญหาคุณก็คิดคือคุณคิดไม่เต็มกรอบไงนะว่าเฮ้ยปัญหามันใหญ่นะแล้วจริงๆไอ้ล้านล้านเนี่ยก็อาจจะไม่พอด้วยซ้ำจริงๆภาวะที่จะเกิดขึ้นมันอาจจะต้องใช้เยอะกว่านี้นะฮะในความคิดผมแล้วก็มันจะมีทั้งช่วงที่เป็นอยู่แล้วก็ช่วงที่จะต้องฟื้นฟูเศรษฐกิจในอนาคตด้วยก็อยากให้รัฐบาลคิดให้ดีเพราะถ้าอย่างนี้เนี่ยคุณเล่นแบบทีละขยักคือตามปัญหาตลอดไม่ได้คิดล่วงหน้าเนี่ยมันเป็นปัญหาที่จะจะเกิดขึ้นนะครับ ต่อมารัฐบาลเองก็ยังสร้างปัญหาหลักคิดที่แย่นะครับในการตั้งนายพลสิบกว่าคนไปเป็นกรรมาธิการท่องเที่ยวใช่ไหมฮะซึ่ง เขามีความรู้ความสามารถอะไรท่องเที่ยวเราจะมีปัญหาเยอะแยะนะไอ้สิบกว่าคนนี่รวมทั้ง พลพลเอกปรีชาจันทร์โอชาด้วยนะครับแต่แรกคือคนคนก็ไม่รู้หรอกว่าตั้งสิบกว่าคนจนกระทั่งตั้งพลเอกปรีชาคนก็เลยเข้าไปดูโอ้ยตายมี มีนายพลสิบกว่าคนนะซึ่งว่าเฮ้ยประเทศนี้มันรันด้วยนายพลเหรอการท่องเที่ยวนี่นายพลรู้เรื่องการท่องเที่ยวเหรอนะอันนี้คือสิ่งที่ที่เกิดขึ้นแล้วเวลาปัญหาอีกหนึ่งที่ที่ผมว่ารัฐบาลเองเดินผิดนะครับคือเวลาเราให้ความเห็นทางการเศรษฐกิจให้ความเห็นเรื่องต่างๆเนี่ยแทนที่รัฐบาลจะหาคนที่มีความรู้ความสามารถมาตอบโต้ท่านก็ไปเอาใครมาไม่รู้ไม่มีวุฒิภาวะไม่มีสติมีแถมยังมีภาพติดลบแล้วคุณก็มาเถียงตลอดคนนี้ตลอดแล้วไม่คุณไม่คิดว่ารัฐบาลเนี่ยจะได้ภาพลบติดตัวคนไปเหรอคุณเอาใครมาเถียงเนี่ยภาพนั้นก็จะติด ของรัฐบาลไปใช่ไหมฮะคุณเอาคนแบบแปลกประหลาดวิธีคิดก็ไม่มีปัญญาก็ไม่มีวุฒิภาวะก็ไม่มีแล้วคุณก็มาเถียงเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่มีสาระสำคัญเนี่ยแล้วก็มาหาว่าเขามั่วครั้งคุณไม่บอกเลยเขามั่วอะไรเขาผิดอะไรอันนี้คือสิ่งที่ผมเป็นห่วงนะครับว่าถ้าทำกันอย่างนี้เนี่ยมันจะยิ่งสเปะสปาไปกันใหญ่นะครับ อันนี้ก็ ลองมาดูว่าถ้าเราดูจากภาวะรวมเนี่ยเราเห็นว่าการดูแลเรื่องการแพทย์เนี่ยถือว่าดีนะครับต้องขอชื่นชมเชยขอชมเชยบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหมดผมว่าทำได้ดีมากแล้วก็เราสามารถควบคุมได้ในระดับหนึ่งแต่ก็ยังเป็นห่วงนะครับว่าถ้าเกิด ปล่อยไปก็อาจจะมีถ้าถ้าไม่ระวังให้ดีก็คงจะเหมือนสิงคโปร์ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็ก็เป็นห่วงอยู่แต่ก็เชื่อว่าฝีมือบุคลากรทางการแพทย์เราดีนะครับแต่ว่าแต่ตรงกันข้ามกับบุคลากรทางการแพทย์นะฮะการดูแลผู้ผู้ เดือดร้อนผู้ลำบากการการบริหารการเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยสอบตกนะครับหนักมากเลยสเปซสปาและมีปัญหามาตลอดก็ห่วงว่าถ้าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมันจะแย่ไปเรื่อยๆนะครับสิ่งที่ผมอยากขอแนะนำเก้าเรื่องนะครับที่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 เอ่อที่ที่อยากฝากไปนะก็เป็นจริงๆมีมากกว่านี้แต่ว่าเอาแค่เริ่มต้นว่าคุณจะควรคิดยังไงมากกว่าอันที่หนึ่งเนี่ยก็คงเป็นเรื่องที่ต้องพูดอีกแล้วพูดอีกนะคือการช่วยเหลือประชาชนเนี่ยมันต้องช่วยอย่างทั่วถึงนะครับคือใครลำบากคุณต้องช่วยหมดคือคุณต้องมีอาจารย์คนหนึ่งเขาแนะนำซึ่งดีนะครับว่าคุณต้องคิดว่า จะเอาออกเอาใครออกบ้างไม่ใช่คุณคิดว่าจะเอาใครเข้าบ้างคือถ้าคุณบอกว่ามียี่สิบเจ็ดล้านคนอะไรคุณคิดว่าเอ๊ะคนไหนที่ไม่ qualify คุณจะออกมั่งก็ออกไปใช่ไหมไม่ใช่ว่าคุณเอายี่สิบเจ็ดล้านคนแล้วคุณจะเอามาคัดเข้าใช่ไหมฮะซึ่งมันมันไม่ใช่ผมว่าความเดือดร้อนปัจจุบันเนี่ยมันมันเดือดร้อนกันทั่วนะฮะฮะสมัยก่อนเนี่ยคุณยังไปแจกให้คนไปเที่ยวสมัยก่อนคุณแจกให้คนเอาไปช้อปปิ้งแล้วเอาเงินมามามาเอาเงินคืนคุณยังแจกอย่างสเปซสปาเลยแล้วนี่คนลำบากคนไม่มีจะกินเนี่ยคุณกลับมามามากีดกันเขาผมว่ามันมันผิดปกติไปหน่อยนะครับแล้วคุณสมคิดก็จะมาบอกว่าแจกหมดเจ๊งแน่คุณก็คิดวิธีแจกสิครับคุณจะแจกกลุ่มไหน จริงๆไอ้ล้านล้านที่คุณกู้มายังไงมันก็คุ้มยังไงมันก็พอใช่ไหมถ้าคุณมีวิธีคิดที่ดีดำเนินการที่ดี อย่ามาอ้างอะไรที่มันไม่ไม่ถูกต้องนะครับ แล้วขอร้องเลยว่าคุณต้องช่วยประชาชนที่เดือดร้อนก่อน คุณช่วยเจ้าสัวนะครับ คุณไม่ใช่แบบโอ้โหตอนนี้นายทุนหลายคนได้รับการช่วยเหลือแล้วนะฮะไม่ต้องอะไรอย่าง King Power ยังก็ได้รับการช่วยเหลือแล้ว แต่แต่แต่ประชาชนยังยังอดอยากอยู่เลย เดือนคุณปิดมาแล้วเดือนหนึ่งประชาชนยังไม่ได้เงินอ่ะอย่างนี้แล้วคุณจะจะจะทนกันได้ยังไงนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ที่อยากฝาก อันที่สองนะครับคือเรื่องการการจ่ายเงินประกันประกันสังคมเนี่ยก็อยากจะให้เร่งการจ่าย ผมว่ามันเป็นปัญหาอยู่แล้วถ้าใช่ไหมเพราะว่าคนไม่มีรายได้ คุณจะบอกจะรอสองเดือนมันไม่ไหวอะผมว่าภาวะที่เป็นอย่างนี้คุณต้องช่วยเขานะฮะแล้วถ้าเกิดมีการเอาเงินของประชาสังคมการสังคมที่ไปใช้จริงเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ผิดมากนะครับจำได้ไหมครับพลเอกประยุทธ์เนี่ยเคยออกมาพูดทีหนึ่งว่าประกันสังคมมีเงินเยอะจะกู้ไปใช้คนจะไปปล่อยกู้บ้าง แล้วคนก็ด่ากันทั้งเมืองว่าเฮ้ยคุณไม่รู้เรื่องเหรอมันผิดกฎหมายนะแล้วคุณก็ไปแอบทำเหรอฮะถ้าทำจริงๆนี่นะผมไม่แน่ใจว่าไงถ้าถ้ามีจริงเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องการที่ผิดมากเลย เพราะสังคมต่อต้านแล้วนะสังคมออกมาด่าพลเอกประยุทธ์แล้วนะตอนนั้นว่าคุณคุณคุณทำเรื่องนี้ถูกไหมการสังคมเอาไปใช้ไม่ได้เพราะมีกฎหมายอยู่ แล้วพี่หน้าการจ่ายถึงช้าใช่ไหมฮะแล้วบอกจ่ายได้ไม่กี่หมื่นคนมาที่ที่ที่บอกกันก็ก็เป็นปัญหาอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องติดตามเรื่องนี้ถ้าเรื่องนี้ทำผิดจริงๆเนี่ยรัฐบาลทำผิดกฎหมายนะครับ ผมว่าอยากอยากจะฝากเรื่องนี้ว่าเป็นเรื่องมายังไงนะครับ อันที่สามเนี่ยเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันเยอะเรื่องธนาคารแห่งประเทศไทยเข้ามาช่วยเหลือภาคธุรกิจเอกชนนะครับการที่จะต้องเข้าไปช่วยห้าแสนล้านนี่ช่วย เอส เอ็ม อี นี่ ผ่านธนาคารพาณิชย์เนี่ยผมก็เห็นด้วยนะครับ จริงๆแล้วผมควรเสนอเองแต่แรกว่าควรใช้ห้าแสนล้าน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เพื่อช่วยเศรษฐกิจเพราะเอ่อให้ หน่วยหน่วยธุรกิจที่ เอส เอ็ม อี ที่กำลังจะตายนะฮะแต่ก็ต้องเลือกนะครับ เพราะว่า เอส เอ็ม อี บางอันก็จะเจ๊งอยู่แล้ว เพราะว่าจากภาวะ disruption เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยคงต้องเลือกนิดหนึ่งซึ่งธนาคารผมว่าเขาน่าสามารถจะเลือกได้ถ้าคุณผ่านธนาคารนะครับแต่ขณะเดียวกันก็อยากให้มีเงื่อนไขของการจ้างงานด้วยว่าคนไหนจะช่วยคุณต้องจ้างงานนะไม่ใช่ว่าช่วยปุ๊บคุณก็ยังตัดคนออกเยอะมันก็ไม่เกิดประโยชน์ใช่ไหมต้องอยากให้ให้ให้มีเงื่อนไขของการจ้างงานอยู่แต่ขณะเดียวกันเรื่องของการที่ที่จะไปช่วยซื้อตราสารหนี้ให้กับเศรษฐีเศรษฐีที่เรียกเข้าไปยี่สิบคนเนี่ยไม่รู้จะมีตราสารหนี้นี่กี่คนนะ <laughs> ซึ่งก็ก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันมากนะครับมีนักวิชาการหลายท่านทั้งอาจารย์วีรพงศ์ทั้ง ท่านธีรชัยเอ่ยทั้ง บุคลากรเดิมของแบงก์ชาติเอ่ยก็ออกมาต่อต้านเรื่องนี้แต่ผมเห็นว่าเมื่อสองวันก่อนคุณ วีระไทยเอ่ยหม่อมอุ๋ยเอ่ยชาลิสาเอ่ยออกมาพูดในเชิงกึ่งกึ่งถอยแล้วนะครับผมพูดในเชิงว่าจะต้องให้เอกชน ต้องไปให้ให้ธนาคารหามาหาเงินมาได้ครึ่งหนึ่งก่อนแล้วจะต้องมีดอกเบี้ยสูงสุดซึ่งตอนแรกไม่ได้พูดอย่างนี้นะครับพอคนด่าเยอะๆก็ออกมาจะจะเลิกเลยก็ไม่กล้าเลิกก็เลยออกมาตั้งเงื่อนไขที่ค่อนข้างที่จะจะลำบากในการดำเนินการแล้วเพราะว่าถ้าเกิดเขาหาได้ครึ่งหนึ่งก็ต้องก็หาได้หมดเลยก็ไม่ต่างกันใช่ไหมแล้วคิดดอกเบี้ยสูงสุดเนี่ยก็จะเป็นก็ก็จะทำให้ได้ยากใช่ไหมฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ก็เข้าใจถ้าเขาอยากจะถอยเขาก็ถือว่าให้เขาถอยนะครับแต่แต่ก็เขาเป็นห่วงว่าถ้าเกิดยังกลับมาคิดทำอีกเนี่ยผมก็อยากจะฝากสามข้อให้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 ธนาคารแห่งประเทศไทยคิดนะครับคือหนึ่งเนี่ยคุณคุณจะไปซื้อคุณจ่ายสี่แสนล้านแต่ไอ้ไอ้ไอ้ตราสารหนี้มีทั้งหมด สามจุดหก ล้านล้านเนี่ยคุณจะเลือกอย่างไรว่าคุณไม่ไม่ favor ใครโดยเฉพาะถูกไหมฮะได้หรือว่าจะเป็นไอ้สี่แสนล้านที่จะถึงครบหมดซึ่งสี่แสนล้านที่ครบหมดเนี่ยมันก็เห็นชัดเจนว่ามีทั้งเจ้าสัวทั้งหมดเลยที่จะให้ยี่สิบเนี่ยก็เป็นการเอื้อเจ้าสัวหรือเปล่าใช่ไหมฮะซึ่งก็หรือที่เรียกขึ้นมาเนี่ยแกล้งขออะไรเพื่อจะทดแทนบุญคุณกันหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่ที่เป็นห่วงนะครับนะเรื่องที่สองเนี่ยถ้าเกิดในกรณีที่ที่ เกิดเบี้ยวหนี้ขึ้นมาเนี่ย ธนาคารแห่งประเทศไทยจะต้องเป็นคนไปฟ้องเอกชนไหมอันนี้เป็นสิ่งที่ที่ต้องคิดนะครับเพราะว่าปกติธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ได้มีหน้าที่จะไปปล่อยเอกชนนะใช่ไหมฮะถ้าคุณต้องเป็นโจทก์เองฟ้องเองเนี่ยจะบอกว่าเป็นกองทุนฟ้องกองทุนก็ถือหุ้นโดย ร้อยเปอร์เซ็นต์โดยธนาคารแห่งประเทศไทยอยู่ดีนั่นก็เหมือนกับธนาคารแห่งประเทศไทยฟ้องเองอยู่ดีนะครับอันที่สามเนี่ยคือสิ่งที่สมมุติว่ามีการฟ้องร้องกันแล้วอะไรแล้วเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยเข้าไปยึดทรัพย์เขาได้ไหมเข้าไปควบคุมการเงินเขาได้ไหมเขาซึ่งทำไม่ได้ฮะใช่ไหมฮะแต่ขณะเดียวกันกับแบงก์พาณิชย์เนี่ยเขาทำได้เพราะเขาสามารถเขาเขามีทางบีบให้ให้สามารถที่จะต้องจ่ายเงินได้อะไรได้คืออย่างนี้ครับเราจะดูจากอดีตสมมุติผมเป็น เจ้าของตราสารหนี้เองนะเป็นเศรษฐีรวยไม่รวยเนี่ยไม่รู้สมมติผมเป็นเจ้าของเนี่ยอาจจะมีปัญหาใช่ไหมไม่สามารถถ่ายถอนได้ผมก็ไปกู้ธนาคารแห่งประเทศไทยเสร็จแล้วผมก็ให้เขาฟ้องร้องเลยสิบปีใช่ไหมฮะ ถึงเวลาจริงเศรษฐกิจมันแย่ผมขอ เจรจาตัดหนี้ได้ไหม ดอกเบี้ยไม่ต้องจ่ายเงินต้นไม่ต้องจ่ายจะขอลดดอกต้นต้นอีกใช่ไหมฮะซึ่งมันเป็นอย่างนี้ในอดีตเป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมฮะแล้วคุณจะให้ภาวะอย่างนี้เกิดขึ้นอีกหรือใช่ไหมซึ่งผมเองอยากอยากฝากไว้ว่านี่คือคือปัญหาที่จะเกิดนะครับ ผมว่าคุณชนะชัยก็คงจะมีข้อมูลเรื่องนี้มากขึ้นกว่านี้อีกนะก็อาจจะฝากให้ท่านชนะชัยพูดเรื่องในประเด็นนี้มากขึ้นนะผมเอาเป็นประเด็นที่ชาวบ้านเข้าใจง่ายๆในระดับหนึ่งนะครับข้อที่สี่นี่คือเรื่องพลังงานที่ที่ พี่อดุลฝากไว้ซึ่งผมเรียนตรงๆนะครับตลอดเวลาที่ผ่านมา ห้าหก ปีเนี่ยรัฐบาลสเปะสปะต้องเรียนว่าสเปะสปะในเรื่องพลังงานครับพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นคนมาบ่นหาว่าผมพลังงานอะไรทำอะไรยุ่งไม่ ยุ่งขนาดไหนแกยิ่งทำสับสนนะครับนะฮะผมก็เลยอยากจะฝากสามเรื่องใหญ่ๆของเรื่องพลังงานนะครับเรื่องแรกเนี่ยคือเรื่องเอทานอลที่พูดถึงปัจจุบันเนี่ยเอทานอลยี่สิบสามบาทเจ็ดสิบกว่าตังค์ ขณะขณะเดียวกันกับ ราคาน้ำมันในตลาดโลกมันเหลือยี่สิบกว่าเหรียญใช่ไหมฮะราคาเนื้อน้ำมันกลั่นแล้วเนี่ยแค่ห้าบาทกว่า คุณจะผสมเอายี่สิบกว่าบาทมาแทนห้าบาทกว่าต้นทุนก็สูงขึ้นใช่ไหมฮะแล้ว ไม่ว่ากระทรวงพลังงานจะเพิ่มจาก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกคุณต้องเพิ่มต้นทุนน้ำมันเพิ่มอีกเท่าไหร่ผมว่าคุณ ผมว่ารัฐมนตรีพลังงานคนนี้ไม่รู้เรื่องแล้วก็เดินเรื่องผิดนะฮะคุณเอาของคุณไปเพิ่มต้นทุนให้กับประชาชนอ่ะเป็นไปได้ยังไงแล้วปัจจุบันเนี่ยเอทานอลมันสามารถเอามาใช้งานในเรื่องการใช่ไหมป้องกันไวรัสโควิดได้แล้วตอนนี้ขาดแคลนอยู่ใช่ไหมคุณก็ควรที่จะให้เขาเอาไปปรับปรุงปรับเปลี่ยนหรือจะอ้างว่าไม่ไม่เหมือนกันก็คุณก็ไปปรับเปลี่ยนได้บริษัทที่ทำเอทานอลผลิตน้ำมันเนี่ยเขาเอามาใช้มาทำเอทานอลผลิตให้กับประชาชนทำความสะอาดอยู่ปัจจุบันมันราคาแพงกว่าด้วยนะครับก็อยากฝากว่า อี สิบ อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า เนี่ยยกเลิกไปเลยถ้า อี สิบ เนี่ยจะจำเป็นถ้ามีของเหลือก็ผสมบ้างแต่ถ้าไม่เหลือก็ควรจะยกเลิกไปเลยเพราะว่ามันแพงสมัยในอดีตเนี่ยผมเป็นคนเรียนตรงๆผมเองเนี่ยเป็นคนยกเลิก เอ่อ เบนซินเก้าสิบเอ็ดเพื่อให้ผสมผมเป็นคนคิดอันนี้เองนะฮะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยราคาน้ำมันโลกมันหนึ่งร้อยสี่สิบเหรียญราคาน้ำมันกับราคาเอทานอลมันพอๆกันเราก็เลยให้มาใช้แทนกันใช่ไหมแต่ตอนนี้ราคาน้ำมันมันลงมาเยอะขนาดนี้คุณต้องเปลี่ยนตามโลกแล้วไม่ใช่คุณยังไปยึดติดเดิมไม่จะไปเพิ่มอีกคุณยิ่งผมว่าคุณงงแล้วนะฮะอ่ะเรื่องที่สองเนี่ยก็คือเรื่องภาษีสัมปทานมิตรน้ำมัน คือมีการเก็บเยอะมากนะครับคือราคาน้ำมันที่ลงเนี่ยแทนที่รัฐจะจะให้ประชาชนได้มีความสุขกับน้ำมันที่ที่ลดลงกลับไปเก็บภาษีสัมปทานมิตรเพิ่มขึ้นอีกนะฮะซึ่งจริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยเก็บภาษีสัมปทานมิตรราคาสูงกว่าราคาน้ำมันนะน้ำมันห้าบาทไอ้นี่เก็บหกบาทกว่าใช่ไหมยกตัวอย่างนะครับอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับลงของภาษีสัมปทานมิตรเพื่อให้สอดคล้องกับราคาต้นทุนน้ำมันเนี่ยมันก็จำเป็นเพราะว่าทั้งโลกเนี่ยเขาก็ลดกันหมดใช่ไหมฮะเรากลับไปใช้แพงกว่าความเป็นจริงเนี่ยการแข่งขันก็สู้ไม่ได้ความเดือดร้อนของประชาชนก็สู้ไม่ได้และอันนึงคือเรื่องภาษีสัมปทานมิตรน้ำมันดีเซลเนี่ยในอดีตไม่ได้เก็บนะครับเนื่องจากว่า ราคามันแพงเราก็ไม่ได้เก็บรัฐบาลเนี่ยเก็บ ภาษีสัมปทานมิตรดีเซลเนี่ยห้าบาทเก้าสิบเก้านะรวมแวตเข้าไปด้วยก็หกบาทกว่านะ อันนี้คือสิ่งที่ต้องคิดดีว่าถ้าเกิดรัฐบาลสามารถแยกกองนี้ออกมาเป็นการช่วยเหลือประชาชนได้โดยเฉพาะก็ควรจะแยกเพราะว่าถ้าเกิดไปเก็บไปรวมแล้วรัฐบาลจะใช้อะไรสเปซสปะตลอดใช่ไหมฮะถ้าคุณไม่สามารถที่จะแยกออกมาและชี้แจงว่าจะเอาไปช่วยประชาชนอย่างไรคุณก็ควรจะลดไปเลยเพื่อให้ประชาชนไม่ต้องมาแบกภาระราคาน้ำมันเพราะว่าดีเซลเนี่ยก็เป็นเรื่องของต้นทุนการสินค้าต้นทุนการขนส่งด้วยก็จะทำให้ลดค่าครองชีพลงไปด้วยนะครับก็อยากฝากรัฐบาลให้คิดให้ชัดเจนนะครับ อันที่สามเนี่ยคือเรื่องของไฟไฟฟ้าที่ที่แพงคนกันบ่นกันอยู่เนี่ยใช่ไหมฮะแล้วแพงก็อยากให้รัฐบาลพิจารณาเรื่องการลดราคาไฟฟ้าลงว่ามันจริงๆผมเรียกร้องในสภาที่สามมาตั้งแต่เดือนสองเดือนก่อนแล้วนะฮะว่าควรจะต้องพิจารณาเรื่องรถไฟฟ้าเรื่องน้ำมันเรื่องรถไฟฟ้าลงเพราะว่าตอนนี้ราคาพลังงานก็ถูกลงแล้วต้นทุนพลังไฟฟ้าเนี่ยมันควรจะต้องถูกลงใช่ไหมฮะการที่จะต้องลดราคาไฟฟ้าลงเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือตอนนี้จะมีเรื่องของการจะออกใบอนุญาตไฟฟ้ากันเยอะแยะเรื่องชุมชนเรื่องอะไรนะฮะประชาชนไม่อยากให้ขอให้ยกเลิกอย่าออกใบอนุญาตไฟฟ้าที่มีต้นทุนสูงขึ้นนะฮะปกติมันควรจะสองบาทกว่าใช่ไหมอันนี้ไปออกใบอนุญาตให้สี่บาทกว่าแล้วคนก็ไปเซ็งลีใบอนุญาตกันเรียบร้อยแล้วตอนนี้ที่ผมได้ยินมานะฮะก็อย่าอย่าออกใบอนุญาตที่ทำให้ต้นทุนของประเทศเพิ่มขึ้นอีกเลยฮะเพราะการแข่งขันต่อไปในอนาคตเนี่ยราคาไฟฟ้ายิ่งถูกยิ่งแข่งขันได้ถ้าคุณไปออกใบอนุญาตมั่วๆแล้วกลายเป็นว่าต้นทุนของประเทศสูงขึ้นคนต้องจ่ายไฟฟ้าสูงขึ้นคนจะลำบากกันเยอะนะครับก็อยากอยากฝากและปัจจุบันเนี่ยคนไม่ค่อยทราบนะครับเรามีการผลิตไฟฟ้าเกินความต้องการอยู่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ คุณคุณใช้ไฟเนี่ยคุณผลิตกันออกใบอนุญาตเกินมาเยอะแยะเลยมีไฟเหลือใช้เยอะแยะเลยนะฮะและกลายเป็นว่าต้นทุนก็มาแพงเพราะว่าแต่ละคนก็ผลิตไฟฟ้าเหลือต้นทุนก็แพงขึ้นใช่ไหมฮะเพราะว่าคุณใช้ไม่ได้เต็ม capacity อันนี้คือสิ่งที่ที่ที่เป็นอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยและปีนี้เศรษฐกิจมันจะติดลบใช่ไหมฮะ หกจุดเจ็ด หรือบางคนบอกจะติดถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะฮะถ้ายิ่งเศรษฐกิจติดลบเนี่ยการใช้ไฟฟ้าก็ยิ่งลดลงเพราะฉะนั้นการที่จะออกใบอนุญาตอะไรคิดที่ดีๆเพราะมันไม่จำเป็นถ้าตอนนี้ยังไม่จำเป็นต้องออกก็อย่าเพิ่งออกใช่ไหมคุณไปผลิตออกมาโดยที่เหลือใช้จะไปผลิตทำไมอ่ะรอดูจังหวะที่มันเออใช้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นในระดับหนึ่งก่อนแล้วค่อยออกนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ที่อยากฝากนะครับข้อต่อไปก็เป็นเรื่องเอ่อเรื่องของการที่จะ การที่ในภาวะที่มันเริ่ม ควบคุมได้เนี่ยผมอยากให้มีการเปิด ธุรกรรมทางการทางเศรษฐกิจนะฮะปัจจุบันเนี่ยธุรกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยมันถูกปิดเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอย่างน้อยก็ต้องมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับแต่ว่าก็ให้ระวังการเว้นระยะห่าง social distancing นะครับเพื่อเพื่อว่าสามารถที่จะควบคุมการแพร่ระบาดได้ด้วยซึ่งทำได้ฮะหลายๆประเทศก็ทำกันก็มีการกำหนดระยะห่างของแต่ละคนซึ่งจริงๆบอกว่าคนปัจจุบันเนี่ยก็มีการกำหนดระยะห่างกันอยู่แล้วนะเวลาจะไปไหนยังไงคนก็กำหนดระยะห่างก็อยากให้มีธุรธุรกรรมเกิดขึ้นเพราะไม่งั้นเนี่ยเศรษฐกิจมันตายหมดแล้วคนคนจะตกงานเยอะมากแล้วมันจะลำบากกันมากนะก็อยากให้รัฐบาลมีมีแนวคิดที่ที่ดีหน่อยในการแก้ไขเรื่องนี้นะครับแล้วอันที่ข้อหกเนี่ยสำคัญมากนะข้อหก ยกเลิกยุทธศาสตร์ยี่สิบปีนะ คุณทำมาปีเนี่ยคุณทำทุกอย่างผิดหมดจากยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี รัฐบาลเองทำยุทธศาสตร์ผิดหมด ยี่สิบ ปี แล้วคุณจะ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 คีบไว้ทำไมอ่ะจะเก็บไว้ทำไมใช่ไหมรัฐบาลยุทธศาสตร์บอกอย่าจ่ายเงินสเปซสปะแล้วเศรษฐกิจต้องโต ห้าเปอร์เซ็นต์ คุณทำไม่ถึงทั้งนั้นเลยตอนนี้คุณยุทธศาสตร์ก็ไม่ได้พูดถึงว่าจะมีโควิดระบาดไหมคุณก็ไม่ได้เขียนไว้แล้วทุกอย่างนี่แสดงว่าคุณทุกอย่างมันเละหมดแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นคุณต้องยกเลิกแล้วอ่ะคุณจะเก็บไว้ทำไมอ่ะในเมื่อคุณเองก็ทำผิดทุกเรื่องของยุทธศาสตร์อยู่แล้วแล้วคุณเก็บไว้ก็เพื่อจะไปจัดการฝั่งตรงข้ามหรือเปล่าเท่านั้นเองใช่ไหมฮะรวมถึง ถ้าเกิด ผู้ที่สมาชิกที่เขาเรียกร้องคุณจะยกเลิกอะไรเลิกก็เป็นสิ่งที่สมควรจะพิจารณานะครับเพราะมันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรใช่ไหมฮะแล้วก็ ค่าใช้จ่ายปีหกร้อยกว่าล้านเนี่ยควรจะมาช่วยคนลำบากไหมอันนี้คือสิ่งที่ที่ต้องคิดกันนะครับข้อที่เจ็ดเนี่ยคือผมอยากให้รัฐบาลคิดล่วงหน้านะครับการที่จะต้อง เตรียมแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังจากไวรัสเนี่ยจำเป็นมากเลยใช่ไหมคือคุณอาจจะต้องใช้เงินอีกเยอะนะแต่ว่าคุณต้องคิดล่วงหน้าแล้วโลกหลังจากไวรัสมันจะเปลี่ยนนะมันไม่ใช่ว่าคุณมันจะเป็นเหมือนเดิมนะคุณจะไปคิดว่าเฮ้ยกลับมาเดี๋ยวฟื้นเหมือนเดิมซึ่งรัฐบาลนี่คิดอยู่ว่าเป็นอย่างนั้นซึ่งมันไม่ใช่กลับมาในโลกมันจะเปลี่ยนคนละโลกเลยนะคุณต้องคิดก่อนแล้วนะว่ามันจะเปลี่ยนยังไงแล้วคุณจะฟื้นฟูเศรษฐกิจยังไงอะไรที่จะเกิดขึ้นอะไรจะไปต่อได้ไอ้พวกออนไลน์พวกเศรษฐกิจใหม่ๆเนี่ยคุณต้องเร่งทุ่มเลยเพราะให้มันเกิดใช่ไหมฮะบอกว่าอันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลต้องคิดล่วงหน้าแต่ถ้าเกิดมาทำทีหลังเนี่ยมันมันจะช้าไปแล้วก็ถึงว่าตอนนี้ทุกคนโลกหยุดนิ่งเราก็สามารถมีสิทธิ์ที่จะก้าวทันเขาอะเพราะเราล้าหลังเขามานานเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณคิดล่วงหน้าแล้วก็วางแผนล่วงหน้าเนี่ยการกลับมาฟื้นมาเศรษฐกิจก็จะทำได้ได้ดีขึ้นนะครับครับ ก็ แต่การที่จะฟื้นฟูเนี่ยให้ให้คำนึงถึงเรื่องการจ้างงานนะครับเพราะว่าการจ้างงานจะเป็นปัญหามากและการเพิ่มรายได้ให้ประชาชนการจ้างงานสิบล้านคนจะคุณจะหางานให้เขาอย่างไงผมเห็นความเดือดร้อนแสนสาหัสที่จะเกิดขึ้นในไม่กี่เดือนข้างหน้านะผมว่าถ้ารัฐบาลมองไม่เห็นเนี่ยผมก็จะกังวลมากนะครับครับ ต่อมาคือเรื่องการข้อแปดคือเรื่องการที่จะต้องกลับมาคิดเรื่องงบประมาณใหม่หมดเลย คือคุณต้องโละทิ้งแนวคิดเดิมของการจัดสรรงบประมาณเพราะว่างบประมาณที่คุณทำอยู่มันอิงกับของเดิมที่คิดอยู่เพราะฉะนั้นการงบประมาณใหม่เนี่ยมันต้องกลับมาคิดว่าประเทศมันจะเดินไงหลังโควิดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นคุณต้องจัดสรรงบประมาณใหม่แล้วเพื่อที่จะให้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 ประเทศมันเดินหน้าอย่างไรใช่ไหมฮะงบประมาณทางการทหารคุณจะยกเลิกเกณฑ์ทหารคุณเห็นว่าคุณทหารมันสู้กับคุณจะเอาทหารมาลบกับโควิดเหรอมันไม่ใช่ไงใช่ไหมการทหารคุณต้องลดลงแล้วเพื่อจะให้เอาไปจัดสรรอะไรที่เป็นประโยชน์ขึ้นใช่ไหมการศึกษาซึ่งเป็นปัญหาอยู่ปัจจุบันที่คนเราแข่งขันไม่ได้ใช่ไหมก็ทำยังไงที่จะทุ่มให้ให้เกิดการพัฒนาในเรื่องต่างๆที่จะสู้กับเขาได้ผมว่าการจัดสรรงบประมาณใหม่คิดใหม่เนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้องต้องมานั่งดูแลกันนะครับอันสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญก็คือการปรับปรุงระบบราชการนะครับผมเองอยากจะฝากว่าระบบราชการเนี่ยมันมีปัญหามานานนะมันมีคุณทำอะไรมีเรื่องติดตลอดอะใช่ไหมฮะคือการถ้าเกิดคุณใช้โอกาสนี้ในเรื่องของมีไวรัสระบาดเนี่ยคุณก็ทำทุกอย่างออนไลน์หมดประชาชนไม่จำเป็นจะต้องไปก็ได้ใช่ไหมฮะ ทำทุกอย่างให้มันพัฒนาทั้งประสิทธิภาพทั้งวิธีการและคนก็จะได้ไม่ต้องไปออกกันในในสถานที่ราชการต่างๆแล้วก็ทำให้คนสามารถเข้าถึงระบบราชการได้ง่ายใช่ไหมฮะผมว่าอยากให้อยากฝากให้รัฐบาลคิด ลักษณะวันนี้อันนี้เป็นเก้า เก้าเรื่องหลักๆนะครับที่อยากให้คิดไว้ล่วงหน้าจริงๆมันมีอีกตั้งเยอะแยะมากเลยเพราะว่า ผลกระทบอะไรเนี่ยมันจะมีปัญหาอีกเยอะมากเพียงแต่ว่าอยากให้คิดอะไรที่เป็นสิ่งจำเป็นแล้วก็ทำแล้วประเทศมันจะเจริญต่อไปในอนาคตนะครับผมไม่อยากให้รัฐบาลเหมือนกับมีปัญหาแล้วค่อยแก้ต้องคิดก่อนปัญหาป้องกันปัญหาไม่ใช่ว่าคุณมีปัญหาทีแล้วคุณก็แก้ทีปัญหาซึ่งทุกวันนี้เป็นอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะอันนี้อันนี้คือสิ่งที่ที่ที่คิดผมคิดว่าอย่างนี้ครับขอสรุปอีกทีคือว่าปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยต่อไปข้างหน้าอีกไม่กี่เดือนเนี่ยมันจะหนักถึงสาหัสมากแล้วผมไม่เชื่อว่าพลเอกประยุทธ์และรัฐบาลที่อยู่เนี่ยจะสามารถรับมือได้และคนจะลำบากอย่างมากครับก็ฝากฝากไว้นะครับ